มีคนมงในใจหรือยังคะ
คนมงเปลี่ยนทุกวัน
อ๋อ
คนมงเปลี่ยนทุกวันเพราะว่าทุกๆวันจะมีคนฉายแสงขึ้นมาใหม่เสมอลุ้นกันวันต่อวัน
สมมติวันนี้สื่อมั่นใจว่าคนจะต้องมงแน่ๆ วัน final อาจจะไม่ใช่ก็ได้
อาจจะไม่ใช่ก็ได้ค่ะ
พี่อยากให้ยุวเฟิร์นโฟกัสให้ดี พี่ไม่อยากถูกมองว่าตัวเองเป็นทางผ่าน เพื่อไป way ใหญ่ พี่คือหนึ่งในตองอูเหมือนกันที่อยู่ตรงเนี้ยจังหวัดพี่เป็นจังหวัดอันดับต้นๆ
หนูว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งที่สู้ชีวิตที่หนูเดินสายที่หนูได้ที่หนึ่งเสมอมาเพราะอะไร
ถ้าหนูไม่ไปประกวดพรุ่งนี้ได้ที่หนึ่งวันต่อไปหนูไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม
ตอนที่เรายากจนสุดๆอะเงินในบัญชีเหลือเท่าไหร่ นี่ปอเปี๊ยะมาอยู่ที่งานมิสแกรนด์กรุงเทพและมิสแกรนด์สระบุรี วันนี้นะคะเราจะไม่ได้ดูแค่นางงามในรอบขวัญใจเฉยๆนะคะ วันนี้เราจะมาดูรอบชุดว่ายน้ำของมิสแกรนด์กรุงเทพและสระบุรี 2024 ด้วยนะคะ มาอยู่กันในรอบชุดว่ายน้ำเนี่ย topic ในการคุยกับนางงามในวันนี้นะคะ ก็คืออวัยวะส่วนไหนในร่างกายที่นางงามรู้สึกว่าเซ็กซี่ที่สุด โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห โอ้โห ฟ้าใส วันนี้เดินชุดว่ายน้ำมันต้อง
ค่ะ
present ความเซ็กซี่ อวัยวะส่วนไหนบนร่างกายของเราที่เรารู้สึกว่าเซ็กซี่มากที่สุด
หนูคิดว่าน่าจะเป็นเอวค่ะเพราะว่าหนูไม่เคยเอวมากกว่า
เพราะว่า
23 เลย
จริงเหรอ
อ่า
ต่อให้กินชาบูหมูกระทะก็23หรอ
ประมาณนี้ตลอดค่ะแม่
เอาถ้าผอมสุดๆอ่ะ
22 22 20 22
หนูเคยมี moment แบบอ้วนขึ้นอะไรอย่างงี้ไหม
24ค่ะ
กับยุวเฟิร์นนะคะ สวยชิบหาย สวยวัวตายควายล้ม ตำนานแขวนส้นแก้วไม่ประกวดแล้วเดินสาย
ส้นแก้ว ไม่นะคะ
จะมาจบที่นี่เลย อยากรู้ว่าอวัยวะส่วนไหนน้องยุวเฟิร์นคิดว่าเซ็กซี่มากที่สุดคะ
ตาค่ะเพราะว่าตามันบ่งบอกถึงเสน่ห์ของเราว่าเรารู้สึกอารมณ์ไหน
ไหนอารมณ์ดีทำตายังไง
อุ้ยสดใสอ่ะ
อารมณ์โกรธ อารมณ์เจอตัวเต็งจ๋า
ใช่
<laughs> อารมณ์เซ็กซี่ค่ะ อาสวยเซ็กซี่ขนาดนี้มีส่วนไหนบนร่างกายที่เราทำมาแล้วบ้างคะ
จมูกค่ะ
เอ้ยอันนี้คือพื้นฐานเลยนางงามทุกคนเนาะ
จมูก
แต่ว่าหน้าอกคือยังใช่ปะ
ยังไม่ได้ทำเลย
สมมติถ้ามงแล้วพี่มอร์ฟินสั่งให้ทำจะทำไหม
ทำแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะพี่แชมป์อวัยวะส่วนไหนบนร่างกายพี่แชมป์ที่คิดว่าเซ็กซี่ที่สุด
อวัยวะส่วนไหนบนร่างกายที่คิดว่าเซ็กซี่ที่สุดไม่ใช
โอ้ยเมื่อย
่
ไม่ได้แผ่นกล้องนะคะ แค่เมื่อยเฉยๆตะกี้นี้
บอกเขาชอบตาแต่ว่าตาดูง่วงๆ
ตาดูงงๆอ่อนๆปะ
หลายคนบอกว่าตาก็
โอ้ยตาเซ็กซี่
ตาเซ็กซี่
ไหนขอดูแววตาเซ็กซี่หน่อย โอ้ยน่ารักมากเลย เวลาอยู่บนเวทีอะพูดจาฉะฉานมาก เวลาอยู่กับแฟนนี่คือแบบฉะฉานกับแฟนมะ
ไม่คนละโหมดกัน
อยู่กับแฟนเป็นโหมดไหน
ก็จะแบบว่าก็ feel อ้อนนิดนึงเป็นคนชอบอ้อน
ไหนขออ้อนแบบเซ็กซี่ที่สุดหน่อยค่ะพี่แชมป์
หิวข้าวจังเลยครับ
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ สู้ๆทุกคน สู้ๆนะคะ สู้ๆนะ สู้นะคะ สู้ๆนะคะทุกคน <laughs> อวัยวะส่วนไหนบนร่างกายที่เราคิดว่าเซ็กซี่มากที่สุด ทำไมถึงเป็นตา <laughs> เนี่ยนะเหรออวตารที่อยู่ในบอร์ดนางงามใช่ไหมคนนี้เหรออวตารที่เจ้าของเวที
เงินเท่านั้นที่ not everything
อ่ะอ๋ออยู่กับมาดามแพมค่ะ
beauty blogger อะไรแต่งหน้าลงรองพื้นผิดเบอร์เธอ
เป็นคนซื่อสัตย์กับทีมจริงๆนะคราวที่แล้วนางก็ฟาดรางวัลชนะเลิศไปแล้ว
วันนี้ถ้าไม่ได้หูฟังนี่คือโกรธมาก
อวัยวะส่วนไหนบนร่างกายที่คิดว่าเซ็กซี่ที่สุด
ของเราเนี่ยครบเครื่องพร้อมใช้จริงๆ20 ปี
20 ปี
ตอนนี้ปีกมดลูกนี่เริ่มจะบานแล้วกระพือได้แล้ว
คนโสดไม่เข้าใจหรอก
โอ้
ไหนดูเปลือกตาหน่อยชาลอต ดูเปลือกตาหน่อย
ดูปากตาหน่อย
โอ้โห สวย
แต่แพ้ฉัน
อันนี้ทาทั้งหน้านะคะเปลือกตา สีเหมือนชาลอตเลยแต่ว่าทาทั้งหน้า
สวยมาชาลอตเลยถาดเดียวกัน
สวัสดีค่ะพี่มอร์ฟี
สวัสดีค่ะ
น ตัวแม่จัดงานทั้งทีธรรมดาไม่ได้ทำไมวันนี้ถึงเป็นธีมอวตารนะคะ
ก็คือเราอยากได้ feel ของความที่แบบเกี่ยวกับธรรมชาติเกี่ยวกับสายน้ำแต่เราไม่อยากเอิงเอยก็เลยมาเป็นธีมนี้นะคะ เพราะว่าอยากให้รู้สึกว่าการถ่ายทอดรอบชุดว่ายน้ำของเรามาดูตื่นตาตื่นใจนะคะ กับสีสันแล้วก็แนวสไตล์ที่ไม่ซ้ำใครค่ะ ยังไม่มีใครทำ
เมื่อคืนนะคะบอกเปียมาอยู่กับนางงามนะ พี่มอร์ฟินก็อยู่ด้วยอยู่จนจบเลยตี
ใช่อยู่จนจบค่ะ
1 ตี 2อย่างนี้ทุกคืนเลยไหมคะพี่มอร์ฟิน
จริงๆก็ส่วนใหญ่ก็บางคืนน่ะค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เมื่อคืนนี้ก็อยากให้ทุกอย่างออกมาเป๊ะที่สุดก็อยากจะอยู่ดูเองด้วย
เอางี้พี่มอร์ฟินได้อยู่กับนางงามแล้วสัมผัสนางงามมามากกว่าสื่อมวลชนอีก
ค่ะ
ห้องดำก็สัมภาษณ์แล้ว
ใช่ค่ะ
มีคนมงในใจหรือยังคะ
คนมงเปลี่ยนทุกวัน
อ๋อ
คนมงเปลี่ยนทุกวันเพราะว่าทุกๆวันจะมีคนฉายแสงขึ้นมาใหม่เสมอมันก็เหมือนจะต้องลุ้นกันวันต่อวัน
สมมติวันนี้สื่อมั่นใจว่าคนนี้ต้องมงแน่ๆวัน final อาจจะไม่ใช่ก็ได้
อาจจะไม่ใช่ก็ได้ค่ะเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าถ้าใครที่ติดตามห้องดำหรือว่าทุกรอบของเราก็จะรู้ว่ารู้สึกว่าจะมีคนที่ฉายแสงขึ้นมาทุกวันอย่างเมื่อวานน้องเฟรนก็ดังมากในโลกออนไลน์นะคะน้องเฟรนที่เป็นแบบนางแบบใส่ชุดเจ้าสาวอะค่ะก็กลายเป็นมีซีนขึ้นมาอีกก็กลายเป็นว่าหลายๆคนก็เริ่มโดดเด่นขึ้นมาในทุกวันค่ะ
ค่ะ พี่มอร์ฟีนวันนี้ปอเปียะถามนางงามเหมือนกันหมดเลย พี่มอร์ฟีนคะอวัยวะส่วนไหนบนร่างกายของพี่มอร์ฟีนที่คิดว่าเซ็กซี่มากที่สุดคะ
ปากแล้วกันค่ะเพราะเป็นคนพูดเก่งค่ะ
<laughs>
เอาจริงๆคือฝึกทุกวันพูดทุกวันมันก็จะรู้ว่าพูดอะไรมากกว่า
ค่ะ
แล้วก็มีแบบมูบ้างอะไรแบบเนี้ย
เมื่อกี้บอกไปถามพี่มอร์ฟีนไปแล้วอวัยวะส่วนไหนของพี่มอร์ฟีนอ่ะที่รู้สึกว่าเซ็กซี่ที่สุด อันนี้เหมือนเป็นเกมโชว์แล้วนะ ถ้าเกิดว่าตอบได้ตรงใจอ่ะปอเปียะให้ไปเลยโอนพร้อมโอนเลย1,000
เซ็กซี่ที่สุดเลย
ถ้าตอบไม่ตรงอ่ะกับที่พี่มอร์ฟีนตอบอ่ะพี่เอสโอนให้ปอเปียะ10,000
ต้องให้ 10,000 ด้วย
ว้ายแรงมาก
<laughs> อวัยวะส่วนไหนของพี่มอร์ฟีนที่พี่เอสคิดว่าเซ็กซี่มากที่สุดคะ
หน้า
ให้เฉพาะเจาะจงอีก
ส่วนไหนของหน้า
ตา
ขอให้ตอบอีกรอบหนึ่งค่ะ
ตาอยู่ดีเพราะชอบตา
ว้ายไม่เป็นไรอนุโลมให้อยู่ใกล้กันเฉลยนะคะพี่มอร์ฟีนตอบว่าปาก
ชอบมอง อืม
พอพูดเก ก่งอะไรแบบเนี้ย
เอาแวบแรกเลยที่เจอหน้าพี่มอร์ฟิน มองส่วนไหนของเขาก่อนฮะ
โหหน้าอกเลยโหหน้าอกเลยโหหน้าอกเลย
อุ้ย อยากรู้ว่าใครจีบใครก่อน
พี่ฟิน
พี่เอสจีบก่อน
พี่ฟินจีบพี่ก่อน
พี่เอสค่ะ
อยู่กับนางงามแล้วก็พี่เลี้ยงนางงามบ้านเขาลังค่ะ
สวัสดีค่ะ
ส้มโอรองมิสแกรนด์
ใช่ค่ะระดับ4มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2019 ค่ะ
แล้วก็ Rising Star ด้วย
ใช่ค่ะ
มีคำถามมาให้เล่น อวัยวะส่วนไหนในร่างกายที่คิดว่าเซ็กซี่ที่สุด
ปากค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่านอกจากแบบรูปปากจะสวยแล้วนะคะแล้วก็คือแบบคำพูดทุกอย่างที่ออกมาก็ออกมาจากปากเรานี่แหละค่ะ จะเซ็กซี่จะแบบดึงดูดผู้คนได้ก็เป็นเพราะว่าปาก
ดึงด้วย
ดึงดูด
ยายวีบ้างในฐานะพี่เลี้ยงนางงาม ส่วนไหนของเราที่คิดว่าเซ็กซี่ที่สุด
คิดว่าขาค่ะ
เพราะว่า
ขาใหญ่มาก ผู้ชายแบบอยากหลับ
เขาเรียกว่า
พาดคอแล้วหลับเลยพาดคอแล้วหลับเลย
KTM07 น้องกฤษฎาพรนาไพร KTM08 09 เอิญนฤวรรณเทพนรงค์ รัฐสุทธิพันธ์ KTM13 รีนวรัญญาเลไทยสงฆ์ KTM15 ยุวเฟิร์นยุวพรทรงงาม แพรพลอยชริดาสุทธิทศธรรม KTM18 ฟองเบียร์กันนรินทร์สุขแก้ว ชุติการมีพันธ์
พี่ซันฝั่งนี้ก็หิว อิงฟ้าไม่อยู่เอาใหญ่เลยนะ พี่ฟ้าไม่อยู่อ่ะ
เอาละครับขอเสียงกับคุณเฮิร์นฟ้าครับเพราะว่าเราจะมาทำการประกาศผลนะครับว่าใครนั้นจะได้ไปต่อนะครับ
มาแล้ว ผัวเผลอแล้วเจอกัน ตะเกียรู้ไหมว่าเขาทำอะไรลงไป
สำหรับนำ ในค่ำคืนนี้เองแต่ว่าตอนนี้ขอเสียงปรบมือจากการต้อนรับน้องๆของเราทั้ง
อิงฟ้าตะกี้รู้ไหมว่า ชาลอต เต้นกับนักร้องอ่ะ
16 คนด้วยครับ ขอเชิญน้องๆนะครับทั้ง 16 คนนะครับกับ 8 คน
<laughs> แบบ เรื่องของมึง
แถมข้าวสารให้ด้วย
สุดท้ายนะครับว่าที่
เหมือนยืนตามตำแหน่งแล้วอ่ะ1 2 3
KTM 07 ครับกฤษฎาพรนาไพร
ตอนนี้เดาไม่ยากแล้วว่าใครมง
ยุวเฟิร์น
ยูว่าเฟิร์น
ที่ออกนอกหน้าปะเนี่ย
อิงฟ้าเดาเดาเดา
ลองเดา
เดาเล่นเล่นเดาเล่นเล่น
จะไปเดาได้ไงก็ไม่คนรู้
เฮ้ยเห็นอยู่เหรอประจักษ์ใช่ไหม
เดาไม่ได้
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับน้องๆนะครับ
ก็คือ ชาลอต
คือเจ้าของตำแหน่ง มิสแกรนด์ขวัญใจกรุงเทพมหานคร
ยูว่าเฟิร์น ล่าสุดนะคะมีคนอยากเอาต้นไม้ไปปลูกที่บ้าน
และ
ชาลอตจะเอาต้นไม้ไปปลูกที่บ้าน
มิสแกรนด์ ขวัญใจ
ขึ้นบ้านใหม่
กรุงเทพมหานคร ได้แก่ KTM
15ฉันรู้เธอไม่ชอบโมเมนต์นี้
KTM 15 ครับยุวพรทรงงานครับ คือมิสแกรนด์ขวัญใจกรุงเทพมหานคร และนั่นหมายความว่า KTM 08 ครับคริสชุติยาเจริญบุญคือรองอันดับหนึ่งครับ และสำหรับในช่วงเวลานี้ครับ ขอเชิญคุณมอร์ฟีนรัชนีบุตร ครับชุติยาเจริญกุลนะครับน้องพรี
ยากแล้ว
หนึ่งในสองคนนี้ใครจะเป็น
ยาก
ไม่ว่าใคร
มิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรีขอเสียงหน่อยครับ
จริงๆอ่ะเชียร์มะปรางแต่เดาว่าเป็นแมงปอ
แมงปอตอบดี แต่
แกเอา
ก็ดี
มะปรางไปดีจะได้ไม่เหมือนกัน
ทั้งคู่
และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
แกเอามะปรางไปดิ
ได้เอาแชร์
เอามะปรางไป
รายชื่อและหมายเลขที่ผมจะประกาศต่อจากนี้ไปคือเจ้าของตำแหน่ง
อิงฟ้าอิงฟ้าว่าใคร <laughs> คนนี้ลำบากใจเดาเล่นๆ
มิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรี 2024 ซึ่งได้แก่
อ๋อ อ๋อหนูเลือกอยู่แล้วเหรอ
อันนี้หนูไม่รู้เพราะว่า
งั้น
อันนี้หนูไม่รู้
เดาใจอิงฟ้านะคะคลิปนี้ ฉันเดาว่าแมงปอ แต่มาฟังตอบสั้นไปนิดนึง
แต่ว่าได้ใจความ
ใช่ไหม
มิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรี 2024 ได้แก่ SBR
ไม่รู้
08 สุนทรีวัน นั่นหมายความว่า SBR 10 ครับแมงปอเมพิชาได้แก่มือรองอันดับหนึ่งครับ
เดาถูก จะเรียกว่าเดาเลย
และในช่วงเวลานี้ครับ
มันเหลือแค่คนเดียว
คุณรอพรีนะครับและคุณรอนรงค์ครับ ซึ่งสำหรับนะครับรางวัลชนะเลิศขวัญใจสระบุรีครับได้รับ
แล้วประเด็นคือคนจะได้มงทั้งสองคนอ่ะ
เออ
เออมารอลุ้นกันอีกทีวัน final
ช้างรางวัลครับตำแหน่งเกียรติยศ
ใช่ว่าอาจจะตรง
ทรีช่อดอกไม้และเงินรางวัล
อาจจะตามนี้เลย
10,000 บาทโดย
บายบายน้องชา เย้ดีใจด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่ปอเปี๊ยะ
ตอนที่จับมือรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมาก ตื่นเต้นแล้วก็แอบแบบดีใจแบบสุดๆไปเลย เพราะว่ามันเป็นแบบครั้งแรกของเราเนาะถ้าเราได้ตรงนี้อะก็จะมีกำลังใจในรอบต่อไปใช่ค่ะ
ตอนที่จับมือกับพริงอ่ะ เราคิดว่าเป็นเราหรือว่าคิดว่าเป็นน้องพริง
คิดว่าเป็นหนู
คิดว่าเป็นตัวเองเลย
<laughs> ใช่ อันนี้ตรงๆ เพราะว่าหนูรู้สึกหนูตั้งใจมาก หนูเต็มที่ ผลงานที่ผ่านมาหนูแบบใส่เต็มตลอด
อืม
คิดว่าต้องเป็นหนูแหละ <laughs>
พี่อะสะกิดกับอิงฟ้ากับชาล็อตบอกตลอดเลย ทุกครั้งที่หนูเดินมาเขาเหมือนไม่ใช่คนเนาะ ก็สวยเกินคนน่ะ เหมือนเป็นหุ่น AI อ่ะแบบมันหาจุดไม่สวยไม่ได้เลยอ่ะพี่ถามหนูไปแล้วว่าอวัยวะตรงไหนที่แบบหนูรู้สึกว่าเซ็กซี่ที่สุดใช่ปะพี่อยากถามว่าส่วนไหนในร่างกายของหนูที่หนูรู้สึกว่ามันสวยน้อยที่สุดบ้างคะ
สวยน้อยที่สุดหรอ
เออ
หนูคิดว่าน่าจะเป็นส่วนด้านหลัง
ทำไมมีสิวเหรอคะ
<laughs> ส่วนหนึ่งเล็กๆ
<laughs>
เพราะว่าการที่เราจะโชว์หรือจะฉายอะไรสักอย่างอ่ะ มันมาจากด้านหน้าหมดเลย เออ แล้วข้างหลังอ่ะเราก็ไม่ค่อยเห็นไง ก็เลยจะสวยน้อยที่สุด
พี่บอกอย่างงี้ให้หนูดีใจดีกว่า รู้ไหมว่าวันเนี้ยใครที่เป็นคนที่ตัดสิน
ไม่รู้เลย
อิงฟ้า
พิงฟ้า
พี่รู้เพราะว่าตอนที่เขาจะประกาศ 3 2 1 พี่ก็ถามชาล็อตอิงฟ้าแกคิดว่าใครมงหนูตอบไม่ได้เพราะว่าหนูเป็นคนเลือก
อืม โอ้ย
นี่ เดี๋ยวอันนี้แก้มแดงละเป็นจุดละอยากจะบอกอะไรกับกรรมการบ้างคะ
ใช่ค่ะ ฝากถึงพี่อิงฟ้านะคะ เฟิร์นก็จะพยายามทำให้ได้เป็นตัวแทนมิสแกรนด์กรุงเทพเป็นคนที่มีคุณภาพมากๆในเวทีแกรนด์ใหญ่เลย <laughs> แต่ก็ยังไม่ได้แข่งขันเนาะแต่คือจะพยายามตั้งใจสุดๆ ขอบคุณที่พี่เอ็นดูหนู แล้วก็เห็นศักยภาพในตัวยุวเฟิร์นนะคะ ยังไงก็จะเต็มที่ต่อไปค่ะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ใช่ สิ่งหนึ่งที่ในห้องดำที่พี่มอร์ฟินคาใจขายของไม่สม่ำเสมอจนพี่มอร์ฟินน้อยใจเลยว่าหรือเขาจะมองแค่จังหวัดเราเป็นแค่ทางผ่านไปสู่แกรนด์ใหญ่หรือเปล่า
ถ้าหนูยุวเฟิร์นจะไม่มงมีเรื่องเดียว ยุวเฟิร์นไม่ขายของจริงจังยุวเฟิร์นชนะแค่แคมเปญที่จะไปหาบอสแต่ยุวเฟิร์นไม่ได้ทำเพื่อพี่ในรอบนี้พอรอบที่จะได้เจอบอสอะยุวเฟิร์นเต็มที่มากสู้สุดเพื่อให้ได้เจอบอสแต่รอบอื่นๆยุวเฟิร์นทำพอผ่านในขณะที่พี่มองว่าพี่คือเป้าหมายที่เธอจะควรจะมองก่อนจะไปถึงตรงนั้นเพราะฉันจะเป็นคนส่งเธอไปเองแต่ว่ากลายเป็นว่ารอบอื่นๆยุวเฟิร์นหายในขณะที่พี่คาดหวังกับยุวเฟิร์นพอสมควรพี่ไม่ได้คาดหวังจะได้เงินจากหนูนะลูกแต่พี่คาดหวังกับการที่แบบรู้สึกว่าหนูทุ่มเทเพื่อพี่เพราะว่าพี่จะทุ่มเทเพื่อหนูอย่างมากถ้าหนูมงพี่จะดันหนูแบบทุกคนก็รู้ว่าเรารันมาในซ่าเว้งยังไงทุกคนนึกออกปะเท่าไหร่เท่ากันฉันไม่สนใจว่าฉันจะเสียเท่าไหร่เธอต้องไปให้ไกลที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้พี่อยากให้ยุวเฟิร์นโฟกัสให้ดีพี่ไม่อยากถูกมองว่าตัวเองเป็นทางผ่าน
ถูกต้องครับ
เพื่อไป way ใหญ่เพราะว่าพี่ก็ถือว่าพี่คือหนึ่งในตองอูเหมือนกันที่อยู่ตรงนี้จังหวัดพี่เป็นจังหวัดอันดับต้นๆแล้วตัวพี่เองก็เป็น best PD พี่อยากให้ยุวเฟิร์นทุ่มเทการขายมากกว่านี้
คือหนูขอเคลียร์ตรงเนี้ยหนูไม่ได้ว่าจะไม่ขายเลยค่ะพี่ปอเปี๊ยะคือหนูอ่ะอยู่โคราชแล้วต้องพัฒนาตัวเองในเรื่องของหุ่นด้วยเรียนเดินเรียนร้องเพลงเวลาไลฟ์มันเลยอาจจะ manage เวลาไม่เป็นตอนนั้นเพราะว่าหนูก็ทำกับพี่ๆทำกันเองนี่แหละก็เลยยังไม่มีช่วงเวลาที่จะไลฟ์แบบต่อเนื่องเนาะเพราะหนูไปกลับเลย
สมมติถ้าเราได้มงเราจะขายของแบบสม่ำเสมอไหม
แน่นอนแน่นอนค่ะ
นี่หนูลำบากจริงปะพี่เพิ่งรู้ story หนูการเงิน
ถ้าใครที่รู้จักหนูอ่ะก็จะเห็นหนูว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งที่สู้ชีวิตหนูบอกไปในห้องดำแล้วเมื่อวานว่าที่หนูเดินสายที่หนูได้ที่หนึ่งเสมอมาเพราะอะไร
เหตุผลหนึ่งที่หนูเป็นนางงามเดินสายที่หนูตั้งใจประกวดมากๆเพราะว่าหนูหาค่าเทอมค่ะคุณแม่บางวันหนูไม่ได้ไปเรียนหนังสือหนูบอกกับอาจารย์ว่า <laughs> วันนี้หนูไม่ได้เข้าไปนะคะเพราะว่าถ้าหนูไม่ไปประกวดพรุ่งนี้ได้ที่หนึ่งวันต่อไปหนูไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมถ้าใครอยู่ที่โคราชกับหนูก็จะรู้ว่ามันเป็นของมันอย่างนี้แหละมันก็ต้องหาก็ต้องใช้
เปิดเขาคุยกับพี่เลี้ยงบนรถเขาเขียนเป็น list รายการเขาเลยว่าเขาแบบค่ารถขนถ้วยรางวัลเท่าไหร่ตอนวันเข้ากองอะไรแบบนี้
ตอนที่เรายากจนสุดๆอะเงินในบัญชีเหลือเท่าไหร่
น้อยสุดประมาณ 150แทบจะแบบวันต่อไปไม่รู้ว่าจะใช้อะไรได้แล้ว
ก็พี่หวังว่าวัน final ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ขอให้หนูเป็นคนที่ได้รับมงกุฎเพื่อเปลี่ยนชีวิตหนูเนาะ
ค่ะ
จากเงิน 150 นี้พอเข้ากองแกรนด์ไทยแลนด์พี่หวังว่าพี่มอร์ฟีนกับตัวหนูแล้วก็ทีมหนูเนี่ยจะขายของจนแบบว่ามีเงินในบัญชี สักอย่างต่ำอ่ะ200,000ก่อนเข้ากองได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
เนาะแล้วก็ขายของกับบอสนวัดเนาะแล้วก็ขอให้มันเป็นมหาชนเลยนะคะเป็นยุวเฟิร์นมหาชนไปเลยนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ๆเลยค่ะ นางงามแอบสั่งขี้มูกก่อนที่จะมาสัมกล้องดิฉันนะคะ เพื่อความเป๊ะเพราะว่าเพิ่งจะร้องไห้มา
ได้ยินนะแม่เตรียมร้องไห้แล้วเนี่ย
ยินดีด้วยนะคะ
ระวังดังขอบคุณค่ะ
สมกับเป็นนางงามตัวแม่นะ ต้องสั่งขี้มูกก่อน
ต้องสั่งกี่โมง
เดี๋ยวออกมาแล้วแบบว่าเดี๋ยวคนบูลลี่
ใช่ ตอนนี้คือดราม่าหนักมาก
ทำไมอะ
แต่ก็ทิ้งดราม่าไว้ข้างหลังเพื่อที่จะมาชิงมงในวันนี้
ดราม่าอะไรคะลูกตอนนี้
เยอะมากไม่รู้แบบว่าเขาบอกว่าหนูไม่นิ่งหนูก็เลยต้องปรับ
อ๋อ ปรับกันได
ใช้
บุคลิก่อะค่อยๆฝึก 21 วันเดี๋ยวมันก็ไปตามที่เราฝึกเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าตอนที่จับมือลุ้นมงอะเราคิดไหมว่าต้องเป็นเรา
ตอนนั้นคือแบบว่าใครก็ได้เพราะว่าเป็นเพื่อนกัน ใช่ ก็แบบลุ้นไปด้วยว่า เฮ้ย จะใช่ฉันหรือเปล่า
จำได้เพราะว่าในพีพีทอน้องหนูบอกว่าหนูคิดว่ายังไงแมงปอก็ต้องเข้ามาเป็น1 ใน 3
ใช่ หนูก็คิดในใจอ่ะ หนูก็คิดว่าต้องแมงปอแน่เลยจับมือคู่กัน
<laughs>
และสรุปคือออกมาเป็นจริงด้วยแม่
เราคุยอะไรกันตอนที่แบบว่าจับมือกัน
เราคุยกันว่า อุ๊ย ดีใจจังตื่นเต้น เราคุยกัน แล้วก็แบบจะร้องไห้ใส่กันแบบ เฮ้ย ใครก็ได้ ใครก็ได้มงยินดีด้วยหมด
คิดว่าวันนี้อะไรที่ทำให้กรรมการเลือกเรา
ก็หนึ่งคือความเป็นตัวเองทั้งหมดที่หนูมี ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การพูดเหมือนที่พี่ปอเปี๊ยะเคยสอน การตอบคำถาม หนูอาจจะยังแบบว่าเรียงคำไม่ถูก ตั้งแต่วันนั้นหนูก็ฝึกตอบคำถามมาแบบทุกวันเลย จนมันได้มาถึงจุดนี้ แล้วก็ได้มงในวันนี้ค่ะ
พี่บอกให้หนูดีใจเลยหนูรู้ไหมว่าใครเป็นคณะกรรมการที่เลือกหนูเลย
ไม่รู้ค่ะ
พี่อิงฟ้า
ใช่เหรอคะขอบคุณค่ะพี่อิงฟ้า
ใช่ อยากบอกอะไรกับพี่อิงฟ้าไหมคะ
ขอบคุณพี่อิงฟ้ามากๆเลยนะคะ หนูหวังว่าหนูจะได้เป็นลูกบอสณวัฒน์นะคะ แล้วก็ไปอยู่ในครอบครัว Miss Grand Thailand ค่ะ
อุ้ยอยู่ในครอบครัวมิสแกรนด์ดราม่าเยอะนะรับไหวเปล่า
รับไหวค่ะ ขนาดเป็นมิสแกรนด์สระบุรี ยังโดนดราม่าเข้าไปในนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวเลยว่าต้องโดนเยอะมากๆแน่
คนปังต้องโดนดราม่าเนาะ
ถูกต้องค่ะ ถ้าไม่ปังไม่มีดราม่า
<laughs> คนจับตามองเราเยอะแล้วเขาก็อาจจะคาดหวังตัวเราเยอะค่อยๆปรับแล้วก็เรียนรู้กันไปเพิ่งถอยรถมา2
<chuckles> ใช่
ล้านนะคะเขาบอกมาว่าเราคือไฮโซลูกคุณหนูมาประกวดจริงป่ะ
เราไม่ใช่ลูกคุณหนูค่ะ เราแค่เป็นคนที่ทำงานเก็บเงิน แล้วก็ซื้อของที่ตัวเองอยากได้
นี่เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมคิดว่าน้องมะปรางกับน้องยุวเฟิร์นเนี่ยจะมงในวัน
ค่ะ
final วันที่ 15 กับ 17 หรือเปล่า หรือว่าคิดว่าใครมงเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องปอเปียด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะ วันที่ 15 เป็นวัน final มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร วันที่ 17 เป็นวัน final มิสแกรนด์สระบุรี 2024 พี่ปอเปียมีเกมมาให้เล่นด้วยอ่ะใครก็ตามที่แชร์คลิปนี้นะคะ
ใช่
รับไปเลยค่ะ บัตร final ของมิสแกรนด์สระบุรีแล้วก็กรุงเทพเนี่ย 4 ใบ ให้แค่ 5 รางวัลเท่านั้น 5 รางวัล
แรงมาก
รางวัลละ 4 ใบนะคะ แค่กดแชร์เท่านั้นนะ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ